แล้วถ้ามีคนจับได้จะทำยังไง
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เรื่องการปลอมตัวเนี่ย ฉันเก่งอยู่ละ
มีคนจับได้แล้วเหรอ ว่าฉันมาทำงานที่นี่เนี่ย
หลบไป นี่มันทางเดินต้อนรับของฉัน
นี่ครับ เดินทางมาเหนื่อยๆดื่มน้ำส้มสักแก้วให้ชื่นใจก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ แต่ฉันว่าห้องน้ำชั้นสี่มันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อะค่ะ คุณช่วยให้ผู้หญิงคนเนี้ย ไปจัดการหน่อยก็ดีนะคะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหา ได้ยินแล้วใช่ไหม พาผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไปทำความสะอาดด้วยล่ะ คุณเตยครับรอผมด้วย
นี่ ยายนั่นก็เป็นพนักงานเหมือนกับเราไม่ใช่หรอ ทำไมผู้จัดการต้องฟังคำสั่งด้วยล่ะ
ก็มีข่าวลือมานะสิว่าเตยอ่ะเขารู้จักกับคนใหญ่คนโตที่นี่
นี่ ทำไมแกไม่บอกพี่มาสักที ว่าคนไหนคือเพื่อนสนิทของแกที่เข้ามาทำงานที่บริษัทเรา
ก็เพื่อนฉันไม่อยากเปิดเผยนี่ ถ้าเกิดว่าคนอื่นรู้ว่าประธานบริษัทมีเพื่อนเป็นพนักงานโอ้ยคนอื่นอาจจะมองไม่ดีก็ได้ หรือบางทีนะ คนอื่นเนี่ยแหละ จะเข้ามาหาเพื่อนฉันเพื่อหวังผลประโยชน์อะ
แต่ฉันก็เป็นพี่แกไหมล่ะ แล้วแกไว้ใจได้เหรอ ว่าเขาจะไม่เข้ามาหาผลประโยชน์จากแกเหมือนกันอะ เอาหน้าเพื่อนแกมาดูดิ มีรูปปะ
เพื่อนฉันมันไม่ชอบถ่ายรูปอะ เอ่อ แต่ฉันมีรูปวาดเพื่อนฉันอยู่อะน่าจะใกล้เคียงกับเพื่อนฉันสุดละ อ่ะนี่เอาไปดูเผื่อพี่จะเคยเห็น งั้นฉันไปก่อนนะ
อืม โห รูปแบบนี้ใครจะไปดูออกเนี่ย
นี่ ได้เวลาพักแล้วไปกินข้าวกัน
เธอว่าในรูปเนี้ยเหมือนใคร
ฉันว่าเหมือนเตยอยู่นะ
เพื่อนยายนุ่นจะเป็นเตยจริงๆเหรอเนี่ย
นี่พวกเธอ ไปจัดชุดที่จะวางขายเนี่ยขึ้นร้าวด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดร้านด้วยล่ะ
ได้ไง วันนี้มันเวรของเธอ จะไม่ให้พวกฉันทำได้ไง
กล้าดียังไงมาสั่งฉัน อยากเจอดีหรือไง
เธอเป็นผู้จัดการหรือไง ถ้าไม่ใช่ก็รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองซะ พวกฉันไม่ทำ
นี่ไอซ์มารีดชุดตัวนี้หน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะไปเช็คสต็อกของตรงนู้นอะ
ได้สิ เฮ้ย ทำไมเป็นงี้เนี่ย
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันเปล่านะ
นี่ใครเป็นคนทำ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ยีไอซ์น่ะสิคะ มันรีดชุดไม่ระวังเลย
นี่ยาย เธอรู้ไหมว่าชุดเนี้ยมันราคาเป็นหมื่นเลยนะ เธอต้องรับผิดชอบเลยนะ
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ก็เตยเขาบอกให้ฉันไปรีดอ่ะ ฉันก็ต้องทำค่ะ
นี่เธอ จะใส่ร้ายเตยหรือไง กล้าทำก็กล้ารับหน่อยสิ หลักฐานคามือขนาดเนี้ย
ฉันว่าคงมีใครใส่น้ำยาฟอกขาวลงไปในเตารีด เพราะว่าฉันเนี่ยได้กลิ่นน้ำยาฟอกขาว เตย เธอเป็นคนใช้เตารีดก่อนที่ไอซ์จะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ แล้วจะทำไม นี่เธอคิดว่าฉันเป็นคนทำงั้นเหรอ
เปล่า ฉันก็แค่สงสัย ถ้างั้นเราไปเปิดกล้องวงจรปิดดูกันไหมคะ
กล้องวงจรปิดพังไปเมื่อสองวันก่อนอะตอนนี้รอช่างซ่อมอยู่ เสียใจด้วยนะ ไปกันดีกว่าเตย ทางเนี้ยให้สองคนนี้เขาจัดการเอา อยากเข้าข้างกันดีนะ ถ้าพวกเธอแก้ไขเรื่องนี้กันไม่ได้ พวกเธอสองคนเตรียมโดนหักเงินเดือนได้เลย
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ
นี่ค่ะ หลักฐานที่เตยเป็นคนใส่น้ำยาฟอกขาวลงเตารีด พอรอยด่างจากชุดของเตยกับชุดเดรสตัวนั้นน่ะมันตรงกันค่ะ
<laughs> แหม เรื่องแค่นี้เองวิกกี้ ไม่เห็นจะต้องคิดมากเลย
ได้ไงอะคะ เมื่อกี้ผู้จัดการยังให้ไอรับผิดชอบอยู่เลย แต่พอจับได้ว่าเตยเป็นคนทำไม่คิดจะลงโทษหน่อยเหรอคะ
เธอก็ทำเป็นปิดหูปิดตาไปสิ นี่วิกกี้ เธอเป็นแค่พนักงานธรรมดานะอย่าเรื่องเยอะไปหน่อยเลย
ได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ ฉันจะโทรแจ้งสาขาใหญ่
ฉันจะบอกประธานบริษัท
เธอว่าไงนะ
เธอคงไม่รู้ละสิ ว่าฉันกับท่านประธานเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน
นี่แกคิดอะไรอยู่เนี่ย ทำไมถึงเลือกคบเพื่อนแบบนี้ แกเลิกคบกับเพื่อนแกไปเลยนะ
อะไรกันเนี่ย เพื่อนฉันไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีนะ ก้อย เดี๋ยวรบกวนเอาชุดเนี้ยลงไปให้เพื่อนฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ แล้วคนไหนเพื่อนคุณนุ่นเนี่ย
คุณก้อยจากสาขาใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
ทุกคนคงรู้เรื่องเกี่ยวกับงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะ ท่านประธานเนี่ยก็เลยเอาชุดนี้มาให้
เอามาให้ฉันเองละค่ะ ของฉันเอง โห ชุดสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะใส่ไปวันพรุ่งนี้นะคะ เห็นไหมล่ะ ว่าฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับท่านประธานจริงๆ แล้วฉันก็จะบอกเขาด้วยว่าในร้านเนี่ยมีพนักงานที่ชอบสร้างปัญหาอยู่ด้วย พวกเธอเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย นี่ เธอไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังถ่ายรูปอยู่อ่ะ
พอดีฉันรีบอะ แล้ว เธอไปเอาชุดนี้มาใส่ได้ไงอะชุดนี้มันชุดคอลเลกชันใหม่ของ JPC Group นี่
ก็ เผอิญว่าฉันเป็นเพื่อนกับท่านประธานอ่ะฉันก็เลยได้ใส่ชุดใหม่ก่อนใคร
นี่เธอมั่วปะเนี่ย
นี่ แค่ขับจักรยานเก่าๆอ่ะกล้าดียังไงมาว่าฉันฮะ ฉันไม่เสียเวลาคุยกับคนแบบเธอหรอก
ชุดไปอยู่ที่ไอ้นั่นได้ไงอะ โอ๊ย งงไปหมดแล้วเนี่ย
ชุดของคุณเตยเนี่ยสวยมากเลยนะครับ
แหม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  ฉันกล้ามานะพวกเธอเนี่ย แล้วชุดพวกเนี้ยสงสัยจะเช่ามาแพงละสิ แต่โทษทีนะ ชุดของฉันเนี่ยเป็นชุดคอลเลกชันใหม่ที่ยังไม่มีวางขายที่ไหน
นี่เธอรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นชุดคอลเลกชันใหม่
ก็เตยเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับท่านประธาน ไม่งั้นจะรู้ข้อมูลพวกนี้ได้ไง
นี่เธอจะแอบอ้างว่าเป็นเพื่อนของฉันไม่ได้นะ
นี่แกกล้าแอบอ้างว่าเป็นท่านประธานเลยเหรอ งั้นดูนี่นะ
เป็นแค่คนขี่จักรยานกระจอกกระจอก แต่มาบอกว่าตัวเองเป็นท่านประธานก็เหรอ ใครเชื่อเนี่ยก็บ้าละ
เดี๋ยวถ้าท่านประธานตัวจริงมาเนี่ยฉันจะฟ้อง
จริงครับ เรื่องแบบนี้เนี่ยต้องเอาให้ถึงที่สุด
ใช่ ฉันก็เห็นด้วย
นี่วิกกี้ ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้เนี่ย
คุณเลขามาทันเวลาพอดีเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาแอบอ้างว่าเป็นท่านประธานค่ะ
ใช่ครับเรื่องแบบนี้เรายอมไม่ได้นะครับ
นี่พวกคุณพูดเรื่องอะไรอะ ท่านประธานจะแอบอ้างว่าเป็นตัวเองทำไม
อะไรนะ
อะไรนะ
ก็ที่พวกคุณต่อว่าอยู่เนี่ยคือท่านประธานตัวจริงไง
ใช่ค่ะ แล้วทั้งชีวิตฉันเนี่ยก็ไม่เคยมีเพื่อนชื่อเตย แล้วฉันจะมาเป็นเพื่อนคุณได้ยังไง
เออ คือ
งั้น เตยก็แอบอ้างมาโดยตลอดสิ ว่าเป็นเพื่อนของท่านประธานอ่ะ อย่างนี้ต้องไล่ออกนะครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ย ขอไล่พวกคุณสองคนออก
นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ ถ้าไล่ฉันออกอ่ะก็ต้องไล่เยวิกกี้ออกด้วย เมื่อกี้เยวิกกี้ก็เข้าข้างฉันนะคะ
คุณวิกกี้คะ นี่คือเอกสารที่เตยต้องชำระหนี้ให้กับบริษัทเราทั้งหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ทนายจะติดต่อคุณเตยไป คร่าวๆก็ หนึ่งล้านบาท
นี่มันหมายความว่าไงอะ
พี่วิกกี้คือพี่สาวของฉันเอง
อะไรนะ
ใช่ ฉันปลอมตัวมาเพื่อที่จะมาดูว่าที่ผู้จัดการคนใหม่นั่นแหละ ว่าแต่คนไหนคือเพื่อนเธอนุ่น
ฉันเองค่ะที่เป็นเพื่อนของนุ่น คือฉันต้องปกปิดไว้ไม่ให้ทุกคนรู้นะคะเพราะกลัวว่านุ่นจะได้รับผลที่ไม่ดีอ่ะ
ไอ้ฉันขอโทษนะ เธอช่วยบอกคุณนุ่นกับคุณวิกกี้ให้หน่อยสิว่าอย่าไล่ฉันออกอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะไปทำงานที่ไหนแล้วว่า
ใช่ครับ ผมผิดไปแล้วครับ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ไม่ค่ะ คำสั่งของท่านประธานถือเป็นเด็ดขาด เชิญพวกคุณสองคนออกไปด้วยค่ะ
คุณนุ่นครับคุณนุ่น
คุณนุ่นคะ คุณวิกกี้คะ คุณนุ่นคะว้าย
ฉันเห็นด้วยกับแกนะ ที่จะให้ไอซ์เนี่ยมาเป็นผู้จัดการคนใหม่
เป็นไงล่ะ ฉันน่ะบอกพี่แล้วว่าเพื่อนฉันน่ะเชื่อใจได้ แล้วก็เป็นคนดีด้วย ว่าไงไอซ์เธอจะยอมรับตำแหน่งนี้ไหมอะ
ก็ถ้าทุกคนเห็นว่าฉันเหมาะสม ฉันขอรับไว้ก็ได้
หลังจากนี้เธอก็ต้องตั้งใจทำงาน เพราะฉันอยากเห็นบริษัทของน้องฉันเติบโตขึ้นไปอีก พวกเธอสองคนสัญญากับฉันได้ไหม
ได้ค่ะ ฉลองดีกว่า